นะครับเป็นวันที่สองของ งานประเพณีออกพรรษาและไหลเรือไฟนะครับประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อย ประจำปีการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้เป็นวันที่สองนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมีเรือไฟโชว์นะครับ ให้ท่านได้ชมนะครับ อีกสักครู่นะครับ ก็จะเป็นการจุดเรือไฟนะครับซึ่งวันนี้
ครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ชม มหานครรีวิวโดยผมช่างติ่งวิดีโอวันนี้ผมพาท่านมาเที่ยวงานนะเมืองนครพนม ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมด้วยท่านนายกหญิงที่ สวยและเก่งแล้วก็เป็นกันเองกับนักท่องเที่ยวนะฮะต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยแล้วท่านได้เลี้ยงข้าวผมด้วยหนึ่งมื้อแต่ก่อนกลับเอ๊ะท่านจะเลี้ยงอีกมื้อหรือเปล่านะ <laughs> ว่ากันไปว่ากันไปนะฮะวันนี้ผมพาท่านมาเที่ยวงานประเพณีสำคัญสำคัญอยู่ก็คือเกี่ยวเรื่องของประเพณีออกพรรษาประเพณีไหลเรือไฟ จุดที่ผมยืนอยู่นี่ก็คือเป็นจุด ชานเมืองหรือเป็น สะพานนะมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามหรือแหล่งที่สามของจังหวัดนครพนมซึ่งห่างจากตัวเมืองนครพนมมาประมาณสักเอ่อยี่สิบโลนะประมาณนี้นะฮะประมาณยี่สิบโลก็จะอยู่ไปทาง เส้นบึงกาฬ หนองคายนะฮะก็สามารถที่จะมาเนี่ยมายืนตรงนี้แล้วก็มาถ่ายรูปกับสะพานสวยๆกันได้เลยนะก็ฝากไว้ด้วยนะฮะเมืองนครพนมเป็นเมืองแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชุมชนนะฮะ เผ่านะชน เผ่าต่างๆมากมายหลายเผ่านะฮะแล้วก็เรื่องของอาหารการกินปลาจุ่มมาผมได้เคยรีวิวแล้วปลาจุ่มอร่อยที่พักนะฮะ แล้วก็รวมไปถึงโรงแรมต่างๆแล้วก็ยังมีกิจกรรมอีกมากมายของจังหวัดนครพนมนะฮะบริเวณในงานวันนี้ผมได้มีโอกาสมาที่นี่แล้วผมก็ประมวลภาพบรรยากาศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถนนคนเดินจุด ถ้าจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญจริงก็คือ ตรงจุดที่เขาเรียกว่าลานนาคานะครับหรือเป็นรูปพญานาค พ่นน้ำหลายคนก็มาสักการะมาไหว้ พญานาคกันที่นี่แล้วก็รวมไปถึงพระธาตุต่างๆที่สำคัญอีกที่หนึ่งคือพระธาตุพนมพระธาตุท่าอุเทนพระธาตุมหาชัยพระธาตุหูหลายๆพระธาตุผมอาจจะบอกไม่หมดนะฮะแต่ท่านสามารถที่จะพิมพ์ไปใน Google แล้วก็สามารถดูในเรื่องของ แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนครพนมด้วยแล้วก็ไปถึง กิจกรรมต่างๆของจังหวัดนครพนมการไหลเรือไฟเป็นประเพณีของจังหวัดนครพนมอยู่แล้วนะครับโดยทางจังหวัดนครพนมโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหรือจะเป็น ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมและก็อีกหน่วยหลายหลายหน่วยงานที่ช่วยกันนะฮะทำงานนี้หรือก่อให้งานนี้เกิดขึ้นอย่างสวยงามนะเราก็อยากจะนำภาพตรงนี้อยากให้ท่านมาชมยังมีเวลาที่จะมาท่องเที่ยวมาดูนะกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของ ถนนคนเดินนะตั้งแต่หอนาฬิกาจนกระทั่งถึงลานนาคานะ ตลาดอินโดจีนแล้วก็รวมไปถึงร้านอาหารต่างๆมากมายที่อยู่ริมโขงกิจกรรมเรือไฟกิจกรรม โอ้โหแบบผมบรรยายไม่หมดอ่ะอยากให้ท่านดูภาพกิจกรรมต่างๆที่ผม นำมาให้ท่านชมแล้วกันแล้วท่านยังมีเวลามาครับมาเที่ยวที่นี่จังหวัดนครพนมเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ผมเคยอยู่ เรือนเคยอยู่อู่เคยนอนสถานที่เคยพักผ่อนเคยนอนตากอากาศริมแม่น้ำโขงก็ลองมาดูครับวันนี้ผมช่างติ่งวิดีโอก็ รายงานให้ท่านได้ทราบ เล็กๆน้อยๆก่อนที่จะดึงดูดท่านมาเลยมาเที่ยว ไม่รู้จะ โทรที่ไหนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยโทรเข้ามาได้เลยนะที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพิมพ์เลยทททจังหวัดนครพนมแล้วขอสอบถามข้อมูลหรือ สารกลางจังหวัดนครพนมหรือ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมที่เพจของจังหวัดได้เลยมีเลขาสาวสวยน่ารักน่ารักคอยให้บริการท่านอยู่ด้วยและก็คอยให้ความรู้ข้อมูลต่างๆเลยยินดีต้อนรับสู่เมืองนครพนมครับ